ย่อยนะคะ พี่อันนี้รอปูม้าอย่างเดียว
ให้แบบเออน้องฝนวันนี้แต่งหน้าไม่สวยเลยพี่อยากเห็นแบบนี้ได้ไหม
อันนี้รอปูม้าอย่างเดียวครับ หมายเลขเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะ
อันนี้ไม่ครับของพี่เหลือเหลือหมายเลขแปดเหลือปูม้ากับน้ำพริกกล่องเดียวครับ
วันนี้บ่าวนิพลพาเอฟซีมากินร้านยำร้านนี้เลยนะผม มาชลบุรีทั้งทีก็ต้องแวะมาร้านนี้นะครับ
หมายเลขเก้าจ้ะพี่บอยปลาร้าคู่ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง
เห็นใจเจ้าของช่องนะคะเดี๋ยวเขาปิดสถานีดี
โอ้โห ร้านแทบแตกลูกค้ายังเยอะยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับ
เล็กเป็นของแซลมอนนะครับ
เอฟซี
ขอบคุณค่ะหนูต้องก้มด้วยไหม
เลิศ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หอมเพิ่มคืออะไรอ่ะ เพิ่มหอมนะตุ๊กแซลมอนสองกุ้งหนึ่งเพิ่มหอมทั้งหมด
เอ้ยมันคือสมุนไพร
เราเราเราพาไป
ไม่ได้เพิ่มไม่ได้คิดเงินเพิ่มค่
สวัสดีเจ๊ฝนครับ
สวัสดีค่
ะ
นี
ะสวัสดีไอ้บ่าวนิพนธ์แล้วก็
่
เอฟซีนะคะ
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะใหญ่
<laughs>
อัปเดตนะ
ทั้งหมดปลาร้า
อัปเดต
เดือนเม
สอง
อัปเดต
ษาเนาะเมษาหกหกแล้วนะคะ
ไม่ปลาร้าหนึ่งครับ
แล้ว
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะโอเค
เมษาหกหก
จริงๆคุณพี่ต้องรอพระเข้ามาเอาของ
อัปเดตนะครับผมนานมากกว่าจะได้มา
อืม
นะคะ สิบ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กรุงเทพนะครับผมเห็นเจ๊ฝนว่าจะทัวร์กัน
แน่นอนแน่นอน
หมายเลขสิบเอ็ดครับ
ทัวร์ที่กรุงเทพนะครับ โอ้โห อยากไปมากเลย
แต่ซีคอนคนน่าจะเยอะ
น่าจะเยอะครับผม
ขอบคุณมากจ้า
เยอะมากเลย
ห้างแตกแน่
ได้
ปลาร้าทั้งคู่ครับใหญ่หนึ่ง
ไปหลายวันนะคะทยอยกันมานะ
ปลาร้าหมดเลยนะพี่บอย
อ่า
คะ
ใหญ่สองเล็กหนึ่ง
บรรยากาศยัง คึกคักเหมือนเดิม ยำยังล้นเหมือนเดิม
กุ้งที่ให้เพิ่มหอม
ตามคอนเซปต์
นั่นแหละเซตนั้นเพิ่มหอม
ยกรถหนึ่ง แซลมอนหนึ่ง
ว่าไงคะลูกสาว
นี่ครับหมายเลขสิบสองค่ะ
เอาเลยค่ะถ่ายรูป
จะเพิ่มน้ำยำด้วยหนึ่งครับ ขอบคุณจ้า
เอาแบบสวยๆหน่อย ลูกสาวบอก
ปลาร้าหมดเลยครับใหญ่สองเล็กสอง นะตุ๊กขากุ้งหนึ่งหอยแครงหนึ่งค่ะ พี่บอยหมายเลขสิบสามครับอันนี้รอสองอย่างกุ้งหนึ่งกับแครงหนึ่ง อันนี้กุ้งปกติใช่ไหม
ใช่
แซลมอนแซลมอนพี่ฝนสองกล่องครับเพิ่มหอม
ฉันลงไปแล้ว
อันนี้ใช่ปะ
ใช่แซลมอนสองกล่องร้านหลังอ่ะที่ลงไปอ่ะ ที่พี่นอดปิดอ่ะเออนั่น
จ้ะ ไม่ปลาร้าหมดเลยครับพี่สามกล่องขวดเล็ก ไม่ปลาร้าทั้งหมดเลยครับ สิบจ้ะหมายเลขสิบจ้ะ เรียบร้อยนะคะ พี่อ่ะยกรถไอ้สองอย่างนั้นไปเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะพี่เนี่ยโนดยกรถอันเมื่อกี้นะที่ให้เพิ่มอ่ะ
เร็วเร็วสองเร็ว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 
อ๋อไปแล้ว
เร็ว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  ลงไปเอาไปใส่แบบไม่ยั้งเลย ครับ นั่นแหละโอ้ย
โก้ย
พี่บอย
ไป
อ่าไม่ปลาร้าใหญ่ปลาร้าเล็กครับ
เร็ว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 
สี่ร้อยเหมือนเดิมนะคะ
ราคาเดิมนะฮะ จุกๆเหมือนเดิมนะเห็นไหมนะ
ราคาเดิมค่ะ
โอ้โห
สิบสี่ครับ หมายเลขสิบ
รุ่นแรกๆเลยนะ
มานี่มานี่มานี่จะเล่าอะไรให้ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนะไปแล้วว่าไงว่าไงว่าไง
เปิดร้าน เปิดร้านใช่ไหมโทรหา ฮัลโหล
พี่
น้าสองน้าสองหาคนงานช่วยหนูหน่อยทำอะไรบ้าง เด็ดพริกแกหอย เออ นั่นแหละไม่มีอะไรมากเนาะมาก่อนเราขายแค่น้อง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 แรกๆเนาะ
อืม
สักพักหนึ่งผ่านไปประมาณเกือบเที่ยงนะสองมา
ปลาร้าหมดเลยครับใหญ่หนึ่ง
ถามอ้าวแล้วคนงานหนูไปไหน
ปลาร้าหมดเลยครับ
เดี๋ยวเขาโทรมาบอกยังไม่มีเดี๋ยวช่วยก่อน
อ่า
เดี๋ยวช่วยก่อนหลังจากวันนั้นมาล่ะ
เป็นตัวหลักเลยทีเนี้ย
ยาวเลย
ขอบคุณหนึ่ง
นี่แล้วที่มา
หมายเลขสิบห้า
เป็นตัวหลักเลย
มีมีอยู่ครั้งหนึ่งเด็ดพริกรอนะสองเด็ดพริกรอนะน้ามา
กุ้งอันหนึ่งครับ
เราสองเดินเข้ามาเอาน้ำหยอดไม่ติดไม่ฟื้นแล้ว
ขนาดนั้นเลยนะสอง
โอ้จริงๆ story เยอะ
อันนี้เป็นไข่
เออนะน้าตู้บอกว่ามันเป็นแรงจูงใจ
หมายเลขสิบห้าจ้ะ
นี่แล้วสองโดนหลอกมาแบบไม่รู้ตัวเหรอ
จังหวัดเขาบอกว่าทำงานแค่เที่ยงก็เสร็จแล้วขับซาเล้งไปไอ้ขับซาเล้งไปทิ้งไว้ให้ที่เหลือเดี๋ยว
ไม่ปลาร้าใหญ่หนึ่งครับ หมายเลขสิบหกจ้ะ สิบหกครับสิบหก
ลงสำใจขับรถให้หน่อยขับรถทิ้งไว้เดี๋ยวพวกหนู
นี่นี่
บัตรคิวพี่เสื้อฟ้าด้านข้างได้เลยครับ
ขาย เป็นไงล่ะทุกวันนี้
สิบหก
นี่แน่
ขอบคุณค่ะ
นี่
พี่บอยปลาร้าใหญ่หนึ่งไม่ปลาร้า
พอดีพี่หนุ่มเขา
ทั้งหมดเลยนะครับใหญ่สอง
ใ
ไฮดรอลิก
ใหญ่ สองเล็กสอง
กันผึ้งนะครับ
ปลาร้า
ใช่
ปลาร้า
ผึ้งเยอะ
ปลาร้าไอ้นั่นแหละพี่ทานยังไงไม่รู้อะปลาร้าใหญ่ใหญ่คู่ร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่งเล็กคู่ร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่งอะไรอะ
วันนี้เราก็รบกวนน้องฝนแค่นี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องฝนฝากใครที่ฝากไปที่ไหนยังไงไปแล้ว
นานแล้วนะแป๊บเดียวเอง
ร้อน
ค่ะยังไงฝากติดตามที่หน้าเพจแซ่บซิ่งนะคะ อัปเดตเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็เราจะเจอกันเดือนเมษาหนูขอเป็นเดือนเมษาช่วงต้นเดือนก่อนวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด นะคะ เดือนเมษาเราพบกันที่ซีคอนศรีนครินทร์นะคะ ลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้นะคะ เราไปเจอกันได้ค่ะ ขอบอกว่าเมนู
หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ
ไข่เป็นเท่านี้นะ
นี่
ฝาดำปลาร้าฝาขาวไม่ปลาร้าใหญ่เป็น
ไข่ ไข่ปลาเลย
เสร็จไปเร็วเซียว
เราพบกันนะคะ
โอเคครับที่สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณ
ไปแล้วไปแล้ว
มีมีอีกไหม
เดี๋ยวนี้ลาไปก่อนนะ
มีหมดค่ะเหลือสองกล่องแซลมอนหมดค่ะ
ดำปลาร้าใช่ไหม
ฝาดำปลาร้าครับปลาร้าขวดใหญ่จ้า หมายเลขสิบแปดครับ ขอบคุณค่ะ
นี่ไปไวเนี่ยไวสุดๆแป๊บเดียวครับผม
ช้อนด้านข้างครับ ปลาร้าขวดใหญ่จ้าหมายเลขสิบเก้าครับสิบเก้า
สิบเก้าอยู่ฝั่งนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เดินทางกลับปลอดภัยนะคะลูกค้า
หมายเลขยี่สิบจ้า ไข่รวมหมดค่ะ ขอบคุณค่ะ กุ้งซีพี่มินค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดกุ้งซีฟู้ดไม่มีค่ะ มีแต่กุ้งน้ำยำปกติจ้า อ่าโอเคครับ พี่จี้ครับ ของพี่คืนยี่สิบบาทค่ะ เพราะว่ามันเป็นซีฟู้ดมันไม่ใช่กุ้งปกติ ใช่ใช่
เพราะว่า หนึ่งนะขอแซลมอนอีกสอง
นี่นะเมนูนะครับ
แซลมอนขอสี่ค่ะ ข้างหน้าหมดแล้ว อะไรนะคะ ได้ได้ได้
เป็นไงคะไอ้บ่าวสบายดีเนาะ
สบายดีครับผมสบายดี
เก่งเนาะช่วงนี้เนาะ
กิน
ยก
กินจุครับกินจุ
เห็นอยู่เห็น
น้องฝนก็ไปดู
ใช่ใช่
เห็นเที่ยวไป
ปลาร้าสอง
ใช่
พี่ปลาร้าไม่ปลาร้าปลาร้ากดเล็ก
ใช่สายกินนะครับผม
ใช่ค่ะ
ตอนแรกว่าจะกินอย่างเดียวนะ ตอนแรกอ่ะ ไม่ได้มาแบบนี้นะ
ปลาร้ากด
บังเอิญวันนั้นไปซื้ออะไรวะไปซื้อทุเรียน กูเลย
เที่ยวมันไม่ได้เที่ยว
ใช่ ก็เลยขอเขา
ขอหอยแครงหนึ่งครับ
นี่ที่ออกบูธไม่ใช่อะไรนะเอาเที่ยวก่อน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ กุ้งอันหนึ่ง
เอาเที่ยวเป็นหลัก
กุ้งอันหนึ่งครับ กุ้งอันหนึ่งหอยแครงอันหนึ่งค่ะ
อันนี้ ไม่ต้องบรรยายนะ ให้ภาพมันบรรยายไปเลยนะครับ
เชียโน่ครับปลาร้าขวดเล็กหนึ่งครับ
ไก่ตะไคร้ฟ้าอยู่ไหมจ๊ะ
นี่จ้ะพี่ ขอบคุณค่ะ หมายเลขยี่สิบสองจ้ะ
ยี่สิบสอง
ขอบคุณค่ะ ครับเอาปลาร้าหรือไม่ปลาร้าเอ่ยปลาร้าหนึ่งอันพี่ยี่สิบสามปลาร้ากดใหญ่ครับ หมายเลขยี่สิบสามค่ะ
ฝั่งแจกบัตรคิวก็คึกคักนะครับผม
ขอบคุณค่ะ โอเคครับใหญ่คู่ร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่งหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะยกรถขอห้ากล่องค่ะข้างหน้าหมดแล้วค่ะ
เขาเร่งนะไวไหม
ใหญ่
ไวครับแบบนี้
อ่อนมาก
ใช่ใช่ครับได้
ห้ากล่องสุดท้ายนะคะกล่องละยี่สิบบาทนะคะ
นี่
หมายเลขยี่สิบสี่จ้ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะช้อนด้านข้างหยิบได้เลยนะคะเทียนโนด
ใช่ยาวยาวครับ
มี
เขาล่มแล้ว
บอกนะเพราะว่ามันจะหมดแล้ว ยกรถหนึ่งไข่รวมหนึ่งมีหนึ่งกล่องปลาร้าคู่ครับใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งค่ะ
ยกรถเลยค่ะนะหน้าบ้านหมดแล้วแค่ตรงนี้ก็
มีพี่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 แม็ก
ไปนู้นไม่ได้
มีตรงพี่หยุด
เพลงเยอะ
ใช่
<laughs> เพลงเยอะอยู่ตรงนี้
ปลาร้าคู่ครับใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวเอาเส้นนี้เลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
เพลงเยอะ
ยี่สิบห้าจ้ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวใส่แซลมอนใส่ของกัน
หมด
สวยๆรูปสวยๆอ๋อมียังก็ขายดีนะมีอ่ะ
หมายเลขยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปดยกเอ่อไข่รวมไม่เอาแมงดาหนึ่งกล่องพี่บอยครับปลาร้าใหญ่ไม่ลาเล็กยกรถหมดแล้วหมายเลขสามสิบค่ะ
โอเคครับ
สามสิบจ้ะ
ลงได้เลย
ขอบคุณ
เรียบร้อย
ไข่รวมไม่เอาแมงดา
คิวที่สามสิบแล้วนะผมแป๊บเดียวเนี่ยเพิ่ง
หมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะสามสิบหนึ่งค่ะนายคุณพี่อยู่ข้างๆหนูจริงๆคุณพี่ต้องลำเข้ามานะไม่ปลาร้าใหญ่หนึ่งค่ะช้อนด้านข้างหยิบได้เลยนะคะอันไหนครับไข่รวมไม่แมงดายังไม่ได้ทำใช่ไหมโอเค
โอเค
น้าตุ๊กครับปูม้าหนึ่งค่ะ
น้าขอผักหน่อยค่ะผักโรย
พี่แหวนค่ะยี่สิบเก้า
ส่วนมากยกรถนะขายดีนะครับผมยกรถโดยเป็นไอ้นี่อย่างที่หนึ่งเลย
จัดลำดับเป็นยกรถไข่รวมแล้วก็แซลมอน
แซลมอนนะครับผมใช่ใช่
ย่อยลงมาเลย
ขอบคุณมากค่ะหมายเลขเท่าไหร่ครับอยู่กับวัดจ้าปูม้ามาแล้วขอฝากกลมเล็กหน่อยค่ะเพิ่มใช่ไหม
ใช่ครับเพลงเยอะของนู้นนะ
ไม่ปลาร้าขวดเล็ก
ร้านน้ำมาอย่าง
หมายเลขสามสิบสองค่ะ
มาอย่าง
มามาเปล่าน่าจะมา
ไม่ปลาร้าเล็กหนึ่งอันครับ
โดนเปล่าเพลง
นั่นแหละ
โดน
อันตรายนี่แหละ
ขอบคุณมากค่ะพี่ขา
น้องฝนโดนเดี๋ยวก็เอาอะไรกบมาให้มัน ไม่ก็
ไอ้นี่ไงเอาเพลงอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วเหรอ
เพลงไหน
ปลาร้าขวดใหญ่หนึ่งครับ
เพลงไอ้ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นของพี่อ่ะ
หมายเลขสามสิบสามค่ะ
อ๋อ ใช้ได้อยู่
น้ำยำเพิ่มหนึ่งครับห้าสิบจ้า
ไม่เป็นไรไมค์ของพี่มันไมค์กลองอยู่แล้ว
พี่ขอปากกา
ฮะ
ไมค์ไมค์ดีอยู่
หนูด้วยอัน
หนูว่ามันสนุกดีนะ
แล้วครับผม
ไปไหนแล้ววะ
อะไรเหรอ อ่า โอเค อ่า
ลดแล้วนะคะแซลมอนหัวละแปดสิบบาทนะคะลดเหลือห้าสิบนะคะสองหัวร้อยนะคะ ปลาร้าเล็กหนึ่งครับหมายเลขสามสิบห้าค่ะสามสิบห้า ขอบคุณครับ เอ้า
นี่น่ากินไหมเอ่ยยกรถสี่ร้อยบาท
พี่เขียนยังไงเนี่ย ร้านทัดร้านทัดไข่ แซลมอนหมด
วันนี้เราอยู่กันที่สวยแซ่บซิ่งชลบุรีนะครับ
หมายเลขสามสิบสี่ค่ะ
นี่
ไม่ปลาร้าขวดเล็กค่รับ
นี
อ่ะ
สวย
พี่บอยใคร
อะไรนะ
ไม่ปลาร้าขวดเล็กครับร้านทาร์ตไข่ พี่ฝนแซลมอนหมด
จ้ะแป๊บนึงนะ
ยกรถพักก่อนพักก่อนพักก่อน
ขออนุญาตนะคะขอเติมไข่ทองคำหน่อย
อืม
นะครับขอกุ้งหนึ่ง
เพลงมันถึงไหมบ่าวนิพลเนี่ย
ถึงของผมอ่ะ
ถึงไหม
น่าจะเบาอยู่ ไม่เข้าก็เข้านิดเดียว
แซลมอนนะ
ก็จะไลฟ์สดเล่นๆได้ไหมเนี่ย
แซลมอน แซลมอนแค่ห้าพอ
ลองดูครับพี่
ไม่ไลฟ์สดนะไลฟ์สดนะ โอ้เพลงไม่ดัง
กุ้ง
แล้วข้างบนเขาให้จอดได้อยู่เหมือนเดิมไหมพี่จอดได้ใช่ไหม
ข้างบนไหนข้างบนไหน
ตรงไหนคะ
ตรงสะพานอ่ะจอดได้ใช่ไหม
จอดจอดได้แต่ขายไม่ได้ไงคะ
แต่แต่ขายไม่ได้อ๋อ
อืม
นี่นี่เราต้องมาซื้อวัตถุดิบอย่างนี้แล้วก็ไปนั่งกินนั่งดื่มอยู่ตรงนู้น
ใช่ค่ะจอดได้
สามสิบหกครับ
ลองนะ ถ้าติดเหลืองเราก็ลบนะแค่นั้นเอง
ใช่
มันจะขึ้นมาเองมันถึงเหรอ
ไม่รู้มันจะโดนเหลืองหรือโดนแดงก็ไม่รู้แหละ
เหลืองเขาเตือนเหรอ
เหลืองเตือน
แล้วถ้าแดงอ่ะ
ถ้าแดงก็
สามสิบเจ็ดครับ
เรียบร้อยดี
นั่นล่ะ
หมายเลขสามสิบเจ็ดค่ะ
ไข่แดงให้ก่อนนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่พอดีลูกค้าเขาเดินไปกดเงินสดมา
นี่วันนี้เราก็มากับพี่ใหญ่เหมือนเดิมนะครับผม กับพี่หนุ่มเมืองชล Channel นะครับผม
สวัสดีครับ
ยกรถไม่หอยแครง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเที่ยวร้านเจ๊อ้อมอยู่นะครับ
นี่นี่นี่เราไปเลยครับผม
วันไหนวันไหนบ่าววันไหนพาผมไปหน่อย
หลังสงกรานต์ครับผม
หลังสงกรานต์นะเดี๋ยวเราไปลุยร้านเจ๊อ้อมนะ
ใช่ เดี๋ยวพาไปกินทุเรียนบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดหน่อยนิดหน่อย ไม่ไลฟ์สดนานแล้ว
ยกรถไม่หอยแครงหนึ่ง
ยกรถไม่แข็ง วันนี้เราเติมของ
น้าตุ๊กขอขอเอ่อปูม้าหนึ่งค่ะ
โอ้ไข่มาเป็นกล่องเบ้อเริ่มเลย ไข่แดงเค็ม
ไลฟ์สดเล่นหน่อยเนี่ย
ยกรถไม่หอยแครงนะ
เดี๋ยวใส่ไม้หน่อยให้มันกองนิด
อ๋อคิวนี้ยกรถไม่หอยแครง
เออน้าสองครับขอปูม้าหนึ่งกล่องค่ะ ไหนอะ หมายเลขสามสิบแปดครับสามสิบแปดจ้า
แม่งแกมมี่เลยหินเหล็กไฟด้วย
โอ้โห แรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเอาตัวกองหน่อยมันจะผ่านไม่ผ่านไปดู
ว้าวน่ากินมาก
ใช่ราคายกรถไม่หอยแครง
ยกรถไม่แดงเค็ม
ไม่
ไม่หอยแครงไหมไม่แดงเค็มอีกกล่องหนึ่ง
ไม่แดงเค็มอีกกล่องหนึ่ง
เธอต้องบอกอีกกล่องหนึ่งนะ
หมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่ค่ะ ปลาร้าขวดใหญ่ครับ
โอเค ไม่แดงเค็ม
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
นะ
subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์กินมาเที่ยวด้วยครับผม
เอ่อแซลมอนสี่กล่องครับทำสองกล่องขอสองกล่อง
อ่าเอฟ ซีที่มาเที่ยวชลบุรีนะ ก็แวะมาอุดหนุนได้นะผมกับร้าน
หมายเลขสามสิบเก้าครับ
เจ๊ฝนยำสวยแซ่บซิ่งชลบุรีนะครับผม
พี่ครับขอพริก
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม
ขอพริกเพิ่มกระปุกหนึ่งครับ
สวัสดีครับ